สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Shop on Air สินค้าดีราคาประหยัดมีที่นี่ที่เดียวนะคะ วันนี้อยู่กับฟลุกสาวิตรีสารโรวาทค่ะ วันนี้จะมาตั้งคำถามกับคุณผู้ชายว่า คุณผู้ชายเคยมีปัญหากับน้องชายหรือเปล่า ไม่ใช่หมายถึงน้องชายของคุณ แต่หมายถึงอวัยวะสำคัญที่สุดเหมือนกล่องดวงใจของคุณนี่แหละค่ะ มีปัญหาเรื่องราวของการเลือกชุดชั้นในให้กับน้องชายของคุณ วันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปอย่างแน่นอนกับกางเกงชั้นในชาย Body Wide by Gunze ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ และเป็นทรงแบบเต็มตัว seamless ก็คือเป็นแบบไร้ตะเข็บด้วย บางทีเราซื้อกางเกงในอยากจะให้มันกระชับ แต่มันกลับว่ากลายเป็นรัดมากเกินไป หรือบางครั้งเรารู้สึกว่าไม่อยากจะให้มันรัดแล้ว มันก็ไม่กระชับเวลาที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆ มันก็ไม่สะดวกสบายแล้วมันก็รู้สึกเคอะเขินมันรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะปลอดภัยหรือเปล่ากับน้องชายของคุณ วันนี้น้องชายของคุณจะปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเลือกและคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะสำหรับกางเกงชั้นในชาย Body Wide by Gunze ค่ะ ใส่ได้ทุกวัยจริงๆ ใส่ได้ทุกวัยเลยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงาน หรือว่าสูงวัยหน่อยก็ใส่ได้ทุกคน เพราะวันนี้เนี่ยมีสีให้เลือกถึง หก สีด้วยกัน หก สีที่ว่านี้มีสีขาว สีน้ำเงิน สีเทา สีดำ สีน้ำตาล สีกรมท่าค่ะทำไมถึงต้องมี หก สี เพราะว่าความชื่นชอบของเราเนี่ยมันแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดนี้ก็คือสี basic และเชื่อว่าเป็นแฟชั่นที่เรียบหรูแล้วดูดี เขาชื่อว่า Body Wide by Gunze จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะ เขามีเขียนด้านหน้าเอาไว้แบบนี้แล้วค่ะ Body Wide นะคะ by Gunze ค่ะ อันนี้เป็นกางเกงชั้นในชายแบบเต็มตัว เต็มตัวหมายความว่าเป็นเหมือนกางเกงขาสั้น เป็นแบบเต็มตัวเป็นแบบ seamless คือเป็นแบบไร้ตะเข็บค่ะ เรียบเนียนมาก นี่มือผู้หญิงจับนะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้กางเกงชั้นในของผู้หญิงอย่างนี้สักตัว เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยอยากบอกคุณผู้ชายว่าคุณผู้ชายถ้าคุณผู้ชายซื้อไปเนี่ยคุณผู้ชายจะรู้สึกว่ามันรู้สึกสบายมากกับการสวมใส่กางเกงชั้นใน มันนุ่ม มันเบา มันสบาย เห็นไหมคะว่าตรงนี้จะเป็นการตัดเย็บที่ ปราณีตมากๆ และยืดให้ดูนะคะ แค่ตะเข็บตรงนี้ก่อนนะ แค่หนึ่งนิ้วนะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ว่ามันสามารถยืดได้ขนาดไหน เนี่ยออกแรงดึงขนาดนี้แล้วนะ แล้วมันยังนุ่มอยู่ มันยังสบายอยู่ เส้นใยที่เขานำมาถักทอนี่นะคะนำเข้าจากประเทศเยอรมัน แล้วก็มีไนลอน เก้าสิบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีสเปนเด็ก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันมีความยืดหยุ่นค่ะ แล้วก็รองรับแล้วก็กระชับสัดส่วนของน้องชายของคุณได้เป็นอย่างดี อยากให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ปกติแล้วกางเกงชั้นในชายเนี่ยเวลาไปเห็นเขาจะมีการตัดเย็บแยกออกมาส่วนหนึ่งคือส่วนเป้าที่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยส่วนเป้ามันเป็นการถักทอขึ้นมาพิเศษเพื่อที่จะรองรับน้องชายของคุณแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้องชายของคุณปลอดภัยมากที่สุด และมีอะไรมาโอบอุ้ม แล้วก็ทำให้รู้สึกสบายทุกการเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเวลาที่ อันนี้ฟุกลองเอามือใส่เข้าไป มันรู้สึกไม่รัดเลย แต่มันรู้สึกกระชับ มันรู้สึกกระชับได้สัดส่วน คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเวลาที่เราใส่ชุดชั้นในเนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำใส่มือเข้าไปแล้วทำแบบนี้ได้ เพราะส่วนใหญ่มันจะตึงแล้วมันก็จะติดอยู่กับตัว นั่นแหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของคุณอ่ะ มันไม่ smooth หรือว่ามันเคลื่อนไหวไม่ถนัด มันรู้สึกว่าอุ๊ยอึดอัดข้างในขยับตัวขยับไปขยับมา แต่ตัวนี้คุณผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมว่ามันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ทุกรูปแบบนะคะ จะต้องบอกว่าเรื่องของไซส์เรื่องของขนาดของผู้ชายเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่ากางเกงชั้นในชายแบบเต็มตัวตัวนี้ Body Y by gunze จะช่วยโอบรัดสรีระที่อยู่ของคุณผู้ชายให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปทางไหนก็แล้วแต่แหละ มันสามารถดูแลได้เป็นอย่างดีนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนของคุณผู้ชายว่า ถ้าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เราเองยังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง วันนี้ฟุกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าคือขนาดผู้หญิงยังรู้สึกอยากใส่ เพราะว่ามันรู้สึกสบายมากนะคะ แล้วทีนี้มาดูด้านข้าง ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เวลาคุณผู้ชายใส่ไปคุณผู้ชายเขามีปัญหาเหมือนกันนะคะ คือบางทีต้นขาเนี่ยใหญ่ แล้วไปใส่กางเกงชั้นในที่มันมีเอ่อเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆ กับเป็นกางเกงขาสั้น ปัญหาที่มันจะตามมาคืออะไรเหมือนคุณผู้หญิงเลยคือ ตรงเนี้ยมันจะม้วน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 แล้วเข้ามาจุกอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันอึดอัดมาก วันนี้เรื่องของการม้วนไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าขอบขาของเขาไม่ม้วนนะคะ ไม่ม้วนยังไม่พอค่ะ ยังมีความยืดหยุ่นแบบนี้ แม้ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตาม หรือโคนขาใหญ่ก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ แต่ว่าตรงกลางยังเกาะกระชับอยู่ เดี๋ยวให้ดูแบบนี้นะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะเคลื่อนไหวตรงขาอย่างไรก็ตาม แต่เป้าคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันนิ่ง เป้าเป็นเป้านิ่งไปเลย คือหมายความว่ามันสามารถโอบกระชับน้องชายของคุณด้วยเส้นสองเส้นนี้ เพื่อเป็นเส้นที่จะโอบกระชับน้องชายของคุณ แล้วก็เก็บให้มันได้รูปได้สัดส่วนค่ะ แล้วก็กระชับนะคะ มาดูทางด้านหลังกันบ้าง ผู้ชายนอกจากมีปัญหาเรื่องของต้นขาที่มันใหญ่แล้ว ปัญหาที่ถัดมาก็คือก้นก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ ก้นใหญ่เราจะไปบอกใครได้บอกใครไม่ได้นะคะ มีแต่เพียงว่าใส่กางเกงชั้นในแล้วมันล้างขึ้นเข้าวินแบบนี้แล้วทำยังไงคะก็เสียบุคลิกแล้วมันก็รู้สึกไม่สบายถ้ามันเข้าวินเนี่ยมันไม่ได้เข้าวินธรรมดาผู้หญิงเข้าวินก็เข้าวินไปใช่ไหมแต่ผู้ชายเนื่องจากมันเข้าวินแล้วมันรัดด้านหน้าด้วยมันอึดอัดมันไม่สบายวันนี้นะคะตัวขอบทางด้านหลังเนี่ยตรงก้นเนี่ย เขาเหมือนกางเกงขาสั้นเลยเห็นไหมว่าเมื่อขอบกางเกงของเขาแบบนี้นะคะมันสามารถยืดหยุ่นได้นั่นหมายความว่าแม้ว่าคุณจะเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามขอบกางเกงจะไม่ม้วนขึ้นแล้วจะไม่ไปกองกันอยู่ตรงนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นทุกการเคลื่อนไหวของคุณมันทำให้มีอิริยาบถที่สบายค่ะไปดูขอบเอวกันบ้างขอบเอวแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าเนี่ย เขามีลายเรียบๆแล้วมันดูดีอ่ะมันดูโอเคเลยอ่ะแล้วมันไม่เยอะเกินไปขอบเอวเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ขนาดนี้ เห็นไหมว่ามันยืดหยุ่นได้จริงๆค่ะ แบบนี้แล้วตะเข็บทางด้านหลังขอดูนิดนึงตะเข็บทางด้านหลังแบบนี้นะคะแบบนี้ เห็นไหมว่าตะเข็บเนี่ยมัน smooth มากแล้วมันเรียบมากมันนิ่มมากด้วยเส้นใยต่างๆที่เขาถักทอเป็นเส้นใยนำเข้าจากประเทศเยอรมันนะคะมีไนลอน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สเปนเด็ก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีความยืดหยุ่นสูงเนื้อนุ่มกระชับทุกการเคลื่อนไหวลดการระคายเคืองต่างๆหรือบางคนใส่กางเกงชั้นในไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันอับมันชื้นมันรู้สึกว่ามีกลิ่นออกมาหรือมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่สบายตัวเลยวันนี้กางเกงชั้นในชาย Body Wide by Gunze เป็นแบบเต็มตัวแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบ seamless ค่ะก็คือไร้ตะเข็บลดปัญหาเหล่านั้นไปเลยค่ะลดการระคายเคืองเส้นใยอันนี้นำเข้าจากต่างประเทศนะคะเห็นไหมว่าทางด้านหน้าเนี่ยมีโลโก้สวยๆแบบนี้นะคะเห็นไหมว่าเวลาที่คุณสวมใส่เนี่ยมันจะช่วยโอบกระชับแล้วมันก็จะช่วยทำให้น้องชายของคุณอะอยู่แบบสบายๆปัญหากวนใจน้องชายคงไม่มีแน่นอนนะคะเรามีไซส์ให้เลือกด้วยไซส์นี่นะคะมีไซส์ M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ค่ะวัดยังไง หยิบสายวัดมาเลยที่บ้านของคุณมีสายวัดเชื่อว่าวัดได้นะคะสายวัดของคุณหรือไม่คุณผู้ชายจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองสะโพกเท่าไหร่วัดที่เดียวคือวัดสะโพกค่ะวัดสะโพกก็คือวัดตรงที่ส่วนที่ใต้จากสะดือลงมาประมาณสักหนึ่งนิ้วนี่สะดืออยู่ตรงนี้นะก็วัดลงมาแบบนี้เลยวัดที่สะโพกนะคะวัดที่สะโพกค่ะก็วัดไปเลยว่าได้กี่นิ้วนะคะวัดผ่านก้นไปได้กี่นิ้วปุ๊บพอได้เป็นนิ้วแล้วนี่นะคะเอามาตีเป็นไซส์เลยค่ะไซส์ M คุณวัดได้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง นิ้วเลือกไซส์ M ถ้าวัดได้ สามสิบสองถึงสามสิบห้า นิ้วเลือกไซส์ L ถ้าวัดได้ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า นิ้วนะคะ ก็เลือกไปเลยไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็วัดแบบนี้วัดสะโพกนะคะ ได้ประมาณ สามสิบแปด นิ้วก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ คือผู้ชายเนี่ยบางทีเขาชอบใส่อะไรที่มันรัดๆ แต่ว่าตัวนี้ขอให้ว่าให้วัดสะโพกสักนิดหนึ่งสะโพก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง นิ้ว ไซส์ M ค่ะ สะโพก สามสิบสองถึงสามสิบห้า นิ้ว ไซส์ L สะโพก สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า นิ้ว ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ มี หก สีด้วยกันค่ะ หก สีที่ว่านี้มีสีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ มีสีขาว สีน้ำเงิน สีเทา สีดำ สีน้ำตาล สีกรมท่านะคะ หก สีนี้เป็นสีที่แบบเรียบหรูดูดีใส่ได้กับทุกชุดนะคะ วันนี้เนี่ยให้เห็นไปเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชายคะ เวลาคุณผู้ชายเนี่ยไปเลือกซื้อกางเกงชั้นในเนี่ยนะคะ อยากได้แบบเต็มตัว อันนี้กางเกงชั้นในที่เราเอามาลองกับหุ่นแล้วสวมใส่ทับไปนี่นะคะ เป็นกางเกงชั้นในชั้นนำแบรนด์หนึ่งที่หลายหลายคนเลือกซื้อ ทีนี้เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยจะเห็นไหมว่ามันเป็นแบบไม่เต็มตัว มันจะอยู่แค่ตรงเนี้ยปิดแค่ตรงน้องชายแค่เนี้ย บางคนปิดไม่มิดบอกเลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหว พอเคลื่อนไหวแล้วมันไม่สะดวก เวลาที่อย่างที่ฟุกบอกไปว่าเวลาที่เราจะเราจะทดสอบว่ามันจะกระชับหรือว่ามันจะยืดหยุ่นดีไหม เนี่ยมันไปไหนไม่ได้เลย มันตึงมันแน่นอยู่แบบเนี้ย มันเห็นไหมเห็นไหมว่ามันแบบรู้สึกอึดอัดอะเราเป็นผู้หญิงเรายังอึดอัดแทนเลยอะเรารู้สึกว่ามันใส่แล้วมันไม่สบาย และอย่างที่ฟลุกบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเวลาที่เขาจะทำให้น้องชายของคุณเนี่ยมันอยู่คงที่แล้วมันเข้ารูปเนี่ยนะคะ เขาต้องตัดเย็บตัวนี้ขึ้นมาอีก ตัดเย็บตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นการตัดเย็บ ตัดเย็บทางด้านนี้นั่นหมายความว่าทางด้านในมันก็ต้องมีตะเข็บเหมือนกัน พอมันมีตะเข็บแล้วเนี่ยมันก็เสียดสีแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าไม่สบายตัว ระคายเคือง บางคนแพ้ได้แพ้อะไรก็แล้วแต่ ก็จะเกิดอาการคันที่ตามมาก็คือเป็นเชื้อราแน่นอนนะคะ วันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปค่ะ ดูทางด้านข้างเห็นไหม คุณผู้ชายเนี่ยบางคนกลัวโป๊นะ มันปิดได้แค่นี้ยังไงมันก็โป๊ เอาเป็นว่าถ้าดูทางด้านหลัง ถ้าคุณผู้ชายเนี่ยนะคะ นั่งใส่กางเกงยีน เดี๋ยวนี้ใส่เดฟใช่ไหมเดฟมันจะเป็นเอวต่ำ ผู้ชายคงไม่ใส่กางเกงเอวสูงมากเนาะ ใส่กางเกงยีนนั่ง ขอบกางเกงยีน บางทีขอบกางเกงยีนยังสูงกว่ากางเกงชั้นในเลย หรือบางทีขอบกางเกงยีนมันต่ำกว่าเงี้ย แล้วพอเวลาเราเคลื่อนไหวมากๆเนี่ย ก็ชุดชั้นในอ่ะมันจะอยู่ไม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 ่คงที่ มันก็จะเคลื่อนไหวไปตามร่างกายของเรา มันกลายเป็นว่ากางเกงในหลุดตูด แล้วมันไม่โอเคเลย พอเวลาเห็นสาวๆเห็นแล้วแบบอืมมันไหวเหรอแบบนั้นน่ะ แล้วมันไม่กระชับเลยอ่ะ แล้วมันรู้สึกโป๊ ผู้ชายเองก็กลัวโป๊เหมือนกัน แต่ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไง วันนี้กางเกงชั้นในชาย Body Wide by Gunze แก้ปัญหาให้หมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโป๊ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ายืดหยุ่นได้ขนาดไหนให้ดูทางด้านข้าง ยืดหยุ่นได้ขนาดไหนเห็นไหมคะ แบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันสามารถยืดหยุ่นได้ขนาดไหน และมันเก็บกระชับได้ขนาดไหนแบบนี้ ลองดูตัวนี้สิเป็นไง คือยืดหยุ่นแล้วข้างหน้าเป็นไง ดูข้างหน้านะ ดูข้างหน้านะ ยืดหยุ่นแล้วเป็นไง มันจะดีเหรอคะ มันไม่โอเคเลยนะคุณผู้ชายคือคุณรู้สึกว่าข้างหน้าข้างหลังมันยืดหยุ่นได้ก็จริง แต่ข้างหน้ามันไปด้วยนะ มันไม่โอเคคุณผู้ชม เรารู้สึกอึดอัดแทนแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยปกป้องอะไรที่เรารักขนาดนั้นเลย กล่องดวงใจของเรามันจะถูกพากไปนะคะ น้องชายของคุณมันจะถูกบีบรัดจนทำให้รู้สึกคุณไม่สบาย ตัวแค่นี้ ลิตรเยอะนะบอกมากบอกเลย คือสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ขนาดไหนดูนี้นะคะ ตัวแค่นี้นะคะยังไม่ได้ยืดค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันยืดหยุ่นขนาดไหน กี่เท่าตัวก็ไม่รู้อะ แต่รู้ว่ามันยืดหยุ่นเนี่ยรอบทิศทางเลยอะสามร้อยหกสิบ องศาเลย ไม่ว่าคุณจะเคลื่อนไหวแบบไหนนี่ทางด้านหน้าอย่างนี้ก่อนนะ แบบนี้นะ แบบนี้ด้านข้างนะ ฟืบ แบบนี้นะ นี่แขนเกร็งมากเลย เหมือนคล้ายๆกับการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะ นี่ฟืบ แบบนี้ยังไม่พอ ด้านหน้าล่ะคะ ด้านหน้าเป็นยังไง แบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมมันยาวมาก มันแบบรู้สึกยืดหยุ่นมากเลย ที่สำคัญกลับมาแล้วเป็นยังไง ไม่ย้วยค่ะ วันนี้ค่ะ หนึ่งตัว สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าคุณซื้อ สาม ตัว ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท จากราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ประหยัดไปทันที ห้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ถ้าไม่ซื้อถือว่าพลาดค่ะ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า แปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้คุณผู้ชายได้สวมใส่กางเกงชั้นในที่มีคุณภาพ กับกางเกงชั้นในชาย Body Wide by Gunze ใส่แล้วเท่มั่นใจไปตลอดทั้งวัน มี หก สีให้คุณได้เลือกนะคะ สีขาว สีน้ำเงิน สีกรมท่า สีน้ำตาล สีเทา และสีดำ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ เซตที่ หนึ่ง ซื้อกางเกงชั้นในชาย Body Wide by Gunze หนึ่งตัว ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือเซตที่ สอง ซื้อกางเกงชั้นในชาย Body Wide by Gunze สาม ตัวสีใดก็ได้ เหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ประหยัดทันที ห้าร้อยยี่สิบ บาทเลยนะคะ การวัดไซส์มีดังนี้ค่ะ ไซส์ M สะโพก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง นิ้ว ไซส์ L สะโพก สามสิบสองถึงสามสิบห้า นิ้ว และไซส์ เอ็กซ์ แอล สะโพก สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า นิ้ว และพิเศษมากไปกว่านั้น ซื้อสินค้าในรายการมูลค่ารวม สามพัน บาทขึ้นไป ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า แปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ